สบายดีบรรดาทานยามเศร้ามื้อนี้มื้อนี้อากาศสลัวที่แคมอ่างน้ําสวงธรรมชาติสีสันอันสวยงามแต่สมัยก่อนนั้นเมื่อเวลาการสร้างอ่างน้สวงนั้นเขตบนบริเวณเฮือนแ่นี้น,น้ําจะล้นขึ้นหัวตะลิงบนที่ข้าพเจ้าจยืนอยู่พี่ปัจจุบันนี้ระบบิเวศมีการเปลี่ยนแปลงย้อนกันเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศและการสูญหายไปของป่าไม เฮทไทนาอ่างน้ำสวงนี้มีการลดน้อยถอยลงระดับน้ำเมื่อก่อนนั้นระดับน้ำสูงหลายเนาะเขตนี้ต่ำลงไปอีกจลนอันนี้มันแพเหื่อแพหานอาหารในอ่างน้ำสวงนี้มันจะมีเหืแพอยู่สองสามอันลักษณที่เห็นอยู่แคมน้ำเป็นประชาชนนั้นกำลังสิไปหาป่าสิ่งเมื่อหาป่าเขาเจ้าจะออกหาป่ายามตอนเช้าแล้วก็จะกลับเขาฟังตอนบ่าย ข้าพเจ้าจะทายลงไปทางุมไม้เห็นนะความงามเมื่อก่อนนี้อยู่บนที่ข้าพเจ้ายางอยู่นี้แม่น,น้ําจะสูงขอนพีแล้น้ำจะล้นฟังแต่เดี๋ยวนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปน้ำสวงนี้ได้สร้างในระยะไลเลียกันกับการสร้างอ่างน้ําหุมการสร้างอ่างน้ำหุมได้เริ่มปีพันเ7 7ารและสำเร็จใน79 อ้น้ำสวงก็เซนเดียวกันอยู่ในระยะเวลาเดียวกันเป้าหมายในการผลิเเตเฮ็ด่า้น้ำสอ,สองแห่งนี้ก็เพื่อเป็นจเจ้าน้าไปใส่นาให้ประชาชนทำการผลิตในฤดูดแรงและเหตุการณ์ปลูกฝังในเวลานั้นประเทศถือปิดล้อมทางด้านเศรษฐกิจรัฐบาลจึงได้หันมาเหตุเรื่องกันผลิตเกษตรกรรมและเกี่วการสร้าง อ่างน้ำพร้อมกันก็มีน้ำหุม่มนำสวงในเขตเมืองนาซีทองนี้ถึงต่อกับสเสดงของเข็งเวียงเกียนอันนี้เป็นชาวบ้านที่กำลังจะกะเเกี่ยมออกไปหาป่ากำลังแปลงเฮืออยูและขายแรงมาเฮือเพลเหล่านี้จะกลับคืนมาสู่ฝั่งเพื่อเอาป่ามาขายให้บรรดาไมค้านี่เดินที กลายเป็นบนจอดรถแล้วสมัยก่อนนี้เขียดนี้มันน้าถ่วม,มืดแต่ปัจจุบันนี้แห่งแรงหลไปซิดเบ็ดบัไม่เท่าได้ป่าอย่างสลายซีดเบ็ดนี่กกนี่มีแต่ปากกาปากฏปลาะต,ตองบ่ได้ดดปะปนินเด้ปนินสนลายนี่ใส่มองบ่ไม่เท่าซิดเบ็ดนี่ได้มือหนึ่งจะก,กิโลโ อโอ้โอคันลมแล้วบคุคายได้เนาะก็ไปไกลบ่หนิสุดดอนพุ่นว่ะอันเันหินเนื้นีนเ่นเ,หนเห็นเป็นบ้านยังไงโอ้ค่ายทหารเลี้ยงงววัวบหันอืมเขาจะเห็นยังอเอาเหล้าเขาบุได้เลี้ยงว้ให้คุณจีนมาเลีเ้ยง อันนี้มนไม่เท่านนเราให้ฟังว่ามีทั้งนาเค่อนพุ่นมีขเจ้าเลี้ยงปลาโครงการของทหารและกกของชาวบ้านและกกาน,นักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาเลี้ยงป่าเพลงงามหลาเนาะเงินเพลงงามหลถ้าเป็นมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวกะมาบึงสภาพกว้งแล้วก็ขี่เหือนี่คือสีมวนดีมีเหือจักเซาอ,อันมีเหือเซาขี่บนนี้ไม่เท่าแจ,จากเขาจอยมกจาเซาเหือขี่ออกไปเบืเองน้ำสวงนี่มีอยู่ โอ้แต่เก่าสโมงไลเป็นสโมงบ่บ่หงเนาะไปผู้เดียวหรือไปกับเท่าโอ้แบ่เบิดมือเลยเนาะไปผู้เดียวนี่เนาะคันเบ็ดสองอันมาไปอไีท้ายนี่ยังมีอยู่บ่ย้ำนี่ก็ได้อยู่บ่ เอาคอยให้สุกให้มาเด้อไม่เท่าเดิมสาธุข้าพเจ้าขอจบกันมีให้พียงเท่านี้อันนี้มันสภาพอ่างน้ำสวงเนามีโอกาสข้าพเจ้าจะมานั่งเหงาและให้ประธานได้เห็นย่างลงไหลคุยขอบเจรลลิ